วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะนะครับ มาเจอในรอบสุดท้ายในโค้งสุดท้ายสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นโค้งสรุปเป็นโค้งตัดเสือกนะครับไผสิจะได้ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะนะครับ มีโอกาสตัดสินใจมื้อนี้กับมื้ออื่นฮอดเที่ยงเที่ยง <laughs> นะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แนวทางฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ มาถึงโค้งสรุปโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าอาจารย์หมดบ่ก็บ่หมดนะครับ <coughs> ก็มีอยู่นะครับ มีแน่อยู่นะยังอยู่อาจารย์วัดป่านี่ก็ยังบ่ทันได้ได้พี่น้องเพิ่นโทรคุยกับเพิ่นมื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเริ่มทำพิธีเอามื้อแลงนะครับ ประมาณจักส่วนสิแล้วได้ก็4 ทุ่มว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ก็เลยสิบ่มีโอกาสได้ลงให้พี่ให้น้องได้พิจารณานะครับ แต่ว่าก็สิไปลงตอนถ้าแอดได้มากก็สิฟ้าวลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็ได้นะครับจักสิได้เวลาใดนะครับ แต่ว่าก็คันมันถ้าได้เที่ยงหรือว่าประมาณจัก4-5 โมงนี่ก็แอดก็สิลงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์วัดป่านะครับ เข้าดีที่พี่น้องสองงวดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับอาจารย์วัดป่าก็ได้นะครับ <coughs> เอามาสรุปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ขอคนละไลค์คนละแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อนะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับสำหรับท่านที่เขาให้เห็นหลายกว่าเก่ามาต่อไปนะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องเขาเห็นหลายกว่าเก่าหลายคนขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นเถาะนะครับ มาสรุปกันแล้วกันนะครับ มาสรุปนะครับสำหรับแนวทางของเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางเอาคำเตือนพี่น้องคำเตือนนะครับคำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเอามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ อาจารย์ท่านแรกนะครับสำหรับโค้งนี้นะครับ <coughs> ว่าสิสรุปให้พี่เห็นน้องเขาได้เบิ่งว่าจักอาจารย์ใดเป็นอาจารย์ใดจังซี่นะบ่ทันพี่น้องนะครับ เพราะว่าเวลามันก็แคบเหลือเกินนะครับแอดก็เวลาก็น้อยหน่อยช่วงนี้นะครับยามไฮ่ยามนาบาดว่าล่ะเนาะนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับงวดนี้งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เพิ่นเน้นไปที่เกต1นะครับวิ่งบน 1 กับ 4ครับเน้นไปที่เกต1เกต9 นะครับ แล้วก็ 616 6141 สามตัวให้มาที่ 471 479 นะครับ แล้วก็เลขหลักร้อย 456 นะครับพี่น้อง มักตัวใดเอาจับใส่ใหม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสองตัวลงล่างนะครับ วิ่งไปที่ 5 กับ 9 นะครับ จับชุดไปที่ 25 29 โอ้ย พี่น้อง 2559 <laughs> เอ้ย นอนะครับ 2559 คือเป็นเลขเด่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ชุดรองก็คือ 85 กับ 89 พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปเป็นแนวทางของแอดยืนพี่น้อง แอดยืนนะครับ ให้มาที่ 1910 นะครับ 2920 แล้วก็สามตัวบนฟ้า 768 แล้วก็ 68 นะพี่น้องเนาะ โอ้ 68 นี่ผมไปตลาดมื้อเช้านี่ก็พี่น้องเพิ่นจองไว้หลายอยู่เด้ มาแฮงคือกันนะ สำหรับ 68 เนาะพี่น้องเนาะ มาแรงเหมือนกันนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้สำหรับแอดยืนนะครับ งวดนี้ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไป ต่อไปเลยนะครับ เป็นของฝันเป็นจริงนะพี่น้อง ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ 614 61 46 แล้วก็ 14 มีตรงกับเนี่ย อาจารย์สิงห์ก็มี 41 พี่น้อง อาจารย์สิงห์ก็มี 41 นะครับ แล้วก็ 61 นะครับ เขาก็อาจารย์สิงห์ได้พี่น้องได้สลับ ฝันเป็นจริงนะพี่น้องเนาะ เข้ากับอาจารย์สิงห์ ตรงกันกับอาจารย์สิงห์สอง อันเนี้ย อันนี้บ่ตรงพี่น้อง อ่ะ ว่ากันไปพี่น้องครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์ไหนล่ะพี่น้องนะครับ เป็นของ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อันนี้ของเขาผมนำยันลืม ยันหลง พี่น้องปัจจุบัน เอ้า ของเก่ามาหยังปัจจุบัน เป็นของเจ๊คำนวณแม่นกันแล้วกันนะครับ เจ๊คำนวณแม่นให้มาที่งวดนี้นะครับ ให้มาที่นะครับ สูตรที่ 1 ให้มาที่ 01 036 นะครับ สูตรที่ 2 2 กับ 1 บ่คือหมู่ปานใดเด้พี่น้อง จับชุดที่ 2 02 01 32 31 62 61 เลข 6 เป็นคือหมุนอีเลข แต่ก่อนเป็นเลข 7 พี่น้องนะครับ คำนวณผิด <laughs> นะครับ นับเลขผิดว่าซั่นเข้าไปนะครับ ก็เลยเปลี่ยนทางนะครับ 61 นี่ก็ตรงกันอีกแล้วพี่น้องนี่ 61 ตรงกันสามสำนักแล้วนะครับ เนี่ย ของฝันเป็นจริง ของอาจารย์สิงห์เนาะนะครับ ของ อันนี้เป็น 91 เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแอดยืนนะเป็น 91 บ่เป็น 61 นะครับ เรียกว่าที่เป็นมันกลับทางกับบ่จัก <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ แยกจักหน่อยหนึ่งก่อน ต่อไปเป็นวิ่งนะครับ เอา บ่เอา บ่เอาวิ่ง เดี๋ยวทีหลังนะพี่น้อง เลขวิ่งขอไว้ทีหลังนะครับ หนุ่มบรบือก่อนก็แล้วกันนะครับ แอดหนุ่มบรบือนะครับ งวดวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2568 นะพี่น้องเนาะ แอดหนุ่มบรบือเพิ่นให้มาที่ 3132 นะครับ แล้วก็ 31 นี่ตรงกับเจ๊คำนวณแม่นนะครับ 3132 นะครับ แล้วก็ 1342 5599 พี่น้อง 99 นี่เคยได้ยินผ่านหูอยู่พี่น้อง แต่ต่องวดนะครับ อาจารย์เพิ่นให้มาอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่แม่นเพิ่นให้มา เพิ่นเกี่ยวกับความฝันเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เอาว่ากันไปพี่น้องนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านพี่น้อง หนุ่มบรบือ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอย่างไปเร็วจักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะได้เวลาแอดสิไปเดินทางนะครับ แอดสิเดินทางไปธุระนะครับ ต่อไปเป็นของแอดใต้ฟ้านะครับ แอดใต้ฟ้าวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะพี่น้องเนาะ แอดใต้ฟ้าให้มาที่ 40 43 45 47 49 เด่นไปที่ 4 พี่น้อง เน้นไปที่ 4 เด่นไปที่ 4 เนาะ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นโชคเงินล้านนะครับ โชคเงินล้าน แอดโชคเงินล้านนะครับ ก็เอาตามนี้นะพี่น้องเนาะ เด่นไปที่ 3 กับ 9 นะครับ เน้นหนักไปที่ 3 นะครับ จับชุดที่ 31 35 30 91 95 90 นะครับ เนี่ย 31 นี่ก็ตรงกับเจ๊คำนวณแม่น ตรงกับไผแน่ สองสามอาจารย์เลยเด้พี่น้อง 31 นี่ก็ได้นะครับ 31 เจ๊คำนวณแม่นก็มีแหละ ผมจำได้อยู่นะครับ ตรงกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่ได้เขียนไว้พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจบเจียอยู่ บัด โอ้ย ยังสิไหลฮอดยามก็ เนี่ย อันนี้ก็ 31 หนุ่มบรบือนี่ก็ได้พี่น้อง หนุ่มบรบือก็ 31 เป็นอาจารย์ที่ 2 นะครับ แอด นะครับ นี่ของเจ๊คำนวณแม่น 31 นะครับ สามอาจารย์พอดีนะครับพี่น้อง สำหรับ 31 นะครับ นี่อีกบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ 41 นะพี่น้องนะ อ่ะ ประมาณสามอาจารย์ สามสำนักนะครับ ให้มาที่ 31 คือกันนะครับ เด่นไปที่ 3 ต่อไปนะครับ เป็นของแอดหนุ่มสุพรรณพี่น้อง แอดหนุ่มสุพรรณนี่ไปตรงกับไผบ่พี่น้อง อ่ะ แอดหนุ่มสุพรรณแคปหน้าจอไปพี่น้องเด้อ ไปตรงกับเลขลับ ลับอิหยังก็ลับ ตรงกับเลขลับ อิสราเอลนะครับ พี่น้องก็ คือสิได้เบิ่งบาง ช่องใหญ่ๆ เป็นลงกันละเนาะพี่น้องเนาะ 141 283 54 56 นะครับ เนี่ย 56 ตรงกันกับ เลขลับอิสราเอลนะพี่น้องเนาะ หลายคนพี่น้องอิสราเอลก็ได้ ผมก็เลยบ่เอานำมาลงนำหมู่ดอกนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น อันนี้ก็มีเป่าเด้อพี่น้องเด้อ 65 66 67 75 77 แล้วก็ 275 นะครับ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับ ชื่นชอบแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชื่นชอบของแอดหนุ่มสุพรรณก็จัดไปนะครับ สำหรับ แนวทางนะครับ แอดมานำเสนอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา นะครับ คือแต่เฮาจะข่อยเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเข้าดูเข้าบ่อยยิงยีใส่หางเทือกกระโตนซัดต่อกะมีนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของแอด มะยมแดงนำโชคนะครับ มะยมแดงนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ตำไทย ชุดตำไทย สูตรตำไทยนะครับ เด่นไปที่ 0 นะครับ จับชุดได้ที่ 20 20 นี่ตรงกับ เห็นลีเดอร์กายไปทีหนึ่งนะครับ จักเป็นอาจารย์ท่านใดบุ นะครับ 20 40 50 นะครับ เพิ่นชอบ 30 เด่นไปที่ 30 นะครับ มักเพิ่นมักเม็ดเดียวคือ 30 นะ 530 540 550 สำหรับแอดมะยมแดงนี่ หลักร้อยเน้นไปที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเน้นไปที่ 0 นะครับ อ่ะ ว่ากันไปพี่น้อง ชื่นชอบแนวทางอาจารย์มะยมแดงก็จัดไปตามนั้นนะครับ ชื่นชอบอาจารย์มะยมแดงก็จัดไปตามนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของ เอาเป็นกำลังวันบาดที่พี่น้อง มาเข้าสู่กำลังวันนะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งก่อนนะพี่น้อง วิ่งสายทหารใบแดงนะครับ สายทหารใบแดงให้มาที่ 5 นะครับ 50 ล้านนะครับ วิ่ง 50 ล้าน 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์ โชคดีจงเป็นของท่าน พะนะว่า แคปหน้าจอไว้พี่น้อง งวดก่อนเพิ่นให้มาเข้าที่ อิหยังล่ะฮะ งวดก่อนมีเถื่อเขาอยู่เด้อพี่น้อง งวดก่อนผมจื่อบ่ได้นะครับ แต่ว่าเข้าอยู่ รู้สึกว่าจะเป็น 0 นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ บ่เป็นหยังดอก อัน บ่จะค้นหาอีกกันไหมพี่น้อง <laughs> ค้นหามันก็สิโดนพี่โดนน้องอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับ มากระเทินว่าเลขวิ่งแล้วก็สิมาวิ่งก่อนสิพี่น้อง มาเด่นกำลังวันนะครับ กำลังวันไปเลยนะพี่น้องเนาะ กำลังวันงวดนี้นะครับกำลังวันให้มาที่กำลังวันวันอังคาร ได้แก่หมายเลข8ได้พี่น้องเด้อ สำหรับ3ตัวมา1ถึง2ตัวกับ340พี่น้อง340นะครับเอาชื่นชอบกระจัดคัดกระพานเลยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของอาจารย์ไม่ออกนามสำหรับ340นี่พี่น้องอาจารย์บอกนามนะครับกำลังวันนี่ เป็นของทางช่องเฮาเองนะพี่น้องเนาะกำลังวัน8นะครับสำหรับงวดนี้สิมาหรือบ่มาบ่หลุด2งวดเลยพี่น้องกำลังวันก็ได้นะครับอาสิมาอีกบ่นะครับงวดนี้สิหลุดบ่หรือจังได พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของแอดรัชนกมีโชคนะครับให้มาเม็ดเดียวพี่น้อง2ตัวลงล่างนะพี่น้องเด้อ21ให้รูด2นะครับ รูดไปที่2เด่นไปที่2แต่ว่าจับจุดไหน21เม็ดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ไปที่หลังกันละกันนะครับ เป็นของ อาจารย์กรดีกว่านะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับให้มาที่นะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมวิ่งรูด4นะครับวิ่งรูด4ได้พี่น้องเด้อ นะครับจับชุดได้ที่46 47 40 48 49 3ตัวให้มาที่546 547 548นะครับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดวันที่1กรกฎาคม2568นะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดกระพันเลยพี่น้องเด้อ บ่หลายตัวได้งวดเดี๋ยวเพิ่นให้มา4 5ชุดนะครับว่ากันไปพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับเป็นชุดบนฟ้านะพี่น้องเด้อ3ตัวบนฟ้าให้มาที่8 4 4 8 4 4 8 5 4 9 4 4 9 5ชุดสรุปนะครับชุดสรุป2ตัวบนฟ้านะครับเน้นไปที่94 95 84 85นะครับเอาแคปหน้าจอไปนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับเนี่ยชุดบนฟ้านะครับ ต่อไปเป็นชุด2ตัวลงล่างนะครับชุด2ตัวลงล่างบ่อยากคือหมูปานใดเอ้าคือหมูแต่ว่าก็บ่คักปานใดบ่คือปานใดพี่น้องเนาะเอา2ตัวลงล่างนะครับพี่น้องนะครับเป็นสรุปให้มาที่ล่างเน้นไปที่75 75 85รอง76 86นักๆแข็งๆ75ไม่เดียวเลยพี่น้องเด้อ ใจมากก็จัดไปโหลดพนาวะนะครับเอาชอบแนวทางของอาจารย์ หมาน้อยคอยรักก็จัดไปตามนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แต่ละอาจารย์อาจารย์ทุกๆสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการเป็นข้อมูลเป็น โจทย์นะ เป็นโจทย์ เป็นอันนั้น เป็นแบบว่าเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทาง เฉลยข้อสอบมื้ออื่นตอนบ่ายๆ บ่าย 3 บ่าย 4 เปิดเฉลยเนี่ย ไผสิเข้า ไผสิหลุด ไผสิถืก ไผสิผิดก็ได้นะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์แต่ละสำนัก ทุกๆ สำนักก็แล้วกันนะครับ ทุกๆ ข้อมูลนะครับ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อ ที่แบ่งปันกันมานะครับ ให้ทางช่องเฮาได้ ให้พี่น้องได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่อง ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ